ครับเจ้าสบายดีแล้วก็สวัสดีครับผมมาพบกับสวน ชาแนล อีกแล้วครับผม วันนี้ก็ไม่ได้มากินข้าวหรือว่าไม่ได้มาอะไรแค่จะมาคุยประสบการณ์แล้วก็ชีวิตให้ฟัง วันนี้เป็นวันที่15เดือนจะถึงปีใหม่นะในประเทศไทย ถึงปีใหม่เนาะผมก็ เป็นวันที่เศร้า เศร้ามากเป็นวันที่เศร้า เศร้าก็เศร้าอะแต่เศร้ายังไงเราก็ต้องสู้ คือมันเป็น เรื่องที่แบบ บางทีจะรับได้ไหมก็ต้องรับให้ได้แต่ ก็ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่ามันมาไวเกินไป ตรงที่ผมทำงานตรงนี้คือร้านโกยะ ร้านโกยะที่ผมเคยถ่ายกินข้าวทำกับข้าวตอนนี้ผมจะไม่ได้อยู่ร้านโกยะอีกแล้ว ผมต้อง ไปอยู่ที่ คือแบบ มันเรื่องเศร้าไหมก็เศร้านะ คือว่าผมอยู่นี่ผูกพันมานาน ผูกพันกับสถานที่ผูกพันกับเจ้านายเจ้านายก็ดี ผูกพันหลายๆอย่างที่เราเคยอยู่ตรงนี้ และจู่ๆก็เจ้าของที่ที่ผมทำงานอยู่นี้นะ เจ้าของที่เขามาเวนที่คืนเขาไม่ต่อสัญญาให้ ทีนี้เราก็ต้อง ย้ายออกย้ายวันนี้ผมไม่ได้ลงคลิปมาวัน2วันหรือ3วันประมาณนี้ แล้วก็ เครียดบ้าง ก็แบบเฮ้ยเราต้องย้ายงานใหม่หางานใหม่ เพราะว่าเจ้านายก็ยังหาร้านไม่ได้ ยังหาร้านไม่ได้ พอยังหาร้านไม่ได้เราทีนี้เราก็ต้องหางานใหม่ หรือ ประมาณหางานใหม่ คิดแล้วก็วิวนะ วิวนะทุกคนเคยเป็นไหมครับที่แบบว่าเราเคยอยู่ไหนสักที่หนึ่งนานๆแล้ววันหนึ่งก็แบบ เขามาเอาที่คืนแล้วก็แบบ ไอ้นั่นนะ ไปเอาที่คืนแล้วก็เราหมดสัญญาก็แบบเราเคยอยู่กับเจ้านายอยู่กับเพื่อนฝูงหลายๆอย่าง ก็สุดท้ายก็เราต้องไปจากร้านโกยะคือ คลิปนี้เป็นคลิปที่อัด ในร้านโกยะเดี๋ยวจะให้ดูที่ว่าร้านเป็นยังไง ที่ เขาทุบแล้วตอนนี้ก็รื้อกันหมดแล้วแหละกระจกก็ไม่มีเดี๋ยวผมจะให้ดู แค่บอกว่าแบบอยากมาเล่าประสบการณ์ตัวเองให้ฟังเคยทำงานนี้นานแล้วก็จนผูกพัน หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ท้ายก็เป็นวันที่เราจะได้ออกจากร้าน โดยเขามาเอาที่คืนก็เป็นที่ของเขาเนาะก็สิทธิ์ของเขา เราก็ต้องไปอยู่ที่อื่นหาประสบการณ์ใหม่ๆ ถ้าก็คุยกันไว้กับพี่ก่อนแล้วว่าถ้าวันไหนพี่หาร้านได้เราค่อยมารวมตัวกันนะ มาก็หาร้านได้ค่อยมารวมตัวกันพี่ก็บอกโอเคเดี๋ยวพี่หา นี่ได้ค่อยมารวมตัวกันนะน้องๆเราก็ คิดเครียดแบบบางทีเครียดนะต้องหางานใหม่ต้องประสบการณ์ใหม่แต่ยังไงเราก็ต้องสู้ ไม่สู้ก็ไม่ได้เรา แบบ มาถึงจังหวะ จุดนี้แล้วเราก็ต้องสู้ต่อไปที่ว่าจะให้มันดีที่สุด ร้านนี้ใหม่หาเจ้านายใหม่แต่ตัวนี้เจ้านายดีนะ แต่ลองดูว่าถ้าเราไปอยู่ที่อื่นนะเราจะได้มีโอกาส ถ่ายคลิปแบบนี้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะเจ้านายแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะไม่เหมือนกันบางทีให้เรามานั่งถ่ายคลิปทำคลิปกินข้าวอย่างนี้ก็ อาจจะคงไม่ได้เพราะว่าอยู่ที่นี่เขาพี่เขาดีอิสระหลายๆอย่างเขาก็ไม่ค่อยมายุ่งวุ่นวายทำอะไรก็ทำบางทีก็ขายของออนไลน์เขาก็ให้ขายจะขายก็ขายไป ที่เราเขียนไม่เป็นนะขายของออนไลน์ส่งไปรษณีย์ให้ลูกค้า พี่เขาก็เขียนให้ พี่เขาก็เขียนให้อยู่ตรงไหนตรงไหนบ้านเลขที่มาพี่เขาก็เขียน แต่มาถึงจุดนี้เนี่ย เรา ต้องไปจาก โกยะแล้วก็พี่โอมทุกคน คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก็แค่อยากให้เล่าคือแบบมันก็คิดถึง ของผมเยอะไหม ก็เยอะเยอะอยู่นะอยู่มันนะก็ขนกลับบ้านส่วนหนึ่งนะ นี่ก็ห้องผมเคยนอนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูร้านนะทุกคน ที่ผมเคยอยู่ร้านนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูแต่เมื่อก่อนทุกคนที่เคยเห็นใช่ไหมแต่ตอนนี้ทุกคนจะเห็นสภาพเนี้ย ไปดูร้านกันทุกคน ก็นี่ทุกคนให้มาดูร้านแล้วนะ ก็ทำนองนะ แรกๆก็โต๊ะเต็มนะแรกๆก็โต๊ะเต็ม แต่ตอนนี้ทุกคนไม่มีโต๊ะให้อยู่แล้ว คือแบบเป็นวันที่แบบ เนี่ยไม่มีโต๊ะแล้วนะ เป็นวันที่คลิปนี้คลิปสุดท้ายที่ถ่ายร้านโกยะก็คิดถึงร้านนะ เมื่อก่อนก็จะมีโต๊ะตัวนี้ตู้ตัวนี้เตาตรงนี้ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นอันนี้ทุกอย่างแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วทุกคน ก็หมดแล้ว มันไม่มีแล้วเขารื้อกันหมดแล้วทุบมัน ก็ไม่มีเลยตอนนี้ คิดถึงนะ วิวเหมือนกัน เนี่ยเมื่อก่อนก็จะมีเป็นอ่างล้างจานที่ใคร เคยดูคลิปที่แบบว่า ผมหั่นแล่ปงแล่ปลาก็ประมาณนั้น ก็อยู่เคยนอนนี่นะของผมก็ไม่มีอะไรมากมาย ไม่มี3-4กระเป๋านะประมาณ ต้อง คิดถึงนาโกยะ เนี่ยส่วนข้างหลังทุกคนเนี่ย ประมาณนั้น ไม่มีอะไรตอนนี้คือแบบโล่งๆ ก็ไม่มีอะไรเลย จ้ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน โอเค แค่ประมาณนี้ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ชื่อสวน ชาแนล ด้วยครับผม แล้วผมจะไปทำงานที่ไหน และอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูนะ ถ้ามีโอกาสนะจ๊ะทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับผม